สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องว่างก็ไปปิ๊กมาปากันนำแล้วนะครับ กับบรรยากาศป่าๆแบบนี้นะครับ วันนี้อาจะ ก็จะมาซ่อเห็ดนะครับ มา ดูหนอดูอย่างกันนะครับ ว่าจะมี ว่าเปิ้นจะขึ้นก่อนนะครับ มาสองคนกับเบิ้ลเหมือนเดิม เบิ้ลก็อยู่หน้าพุ่นแล้วนะครับ ผมเตียวตัวก้นนะครับ ซ่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
โอ้ยท่าน ถ้าซื้อให้น้ำไหลมานี่สวยเลยอ่ะ
อืม
แม่มีน้ำต่อปะกระเบอร์ มาตอมซื้อหันเนี่ย
นี่เฮ็ดอะไรอย่างฮะ พอ
เก็บครับเก็บ
ฮะ
เก็บครับ
กินได้ป่ะ
กินได้
เฮ็ดอะไร
เด็ดเลย
เฮ็ด
กำลังแต่งออกมาเลย
เฮ็ดอย่างมูเนี่ย
กินได้ครับเออ
เออ
พูดละได้
ครับครับ นี่เฮ็ดอย่าง
เห็นเห็นลมเลยอ่ะ
เฮ็ดลมน่ะ
อืม
โอ้ยลมบานกันแล้วโอ้สวยเลยเนี่ย
อืม มีสองดอกนะนี่นะนี่ดอกนะ
ฮะ โอ้อะไรไม่เห็นดอก
อืม
เออเอาเก็บ
ใช่ แต่เขาต้องมีอย่างไม้ไม้มังงัด
มีดนี่นะ ได้ละ โอ้ สองฮะ นี่มันติดแน่นอย่างนั้น ดู
เหลือแฟนเหลือแฟนวะ เออ เอาไม่หมด
เอามีดแตงอ่ะ โอ้ได้ละ โอ้เต็มซ่าเลยวะ
เออ
งามนะ
โอ้สวยงามสวยงามไป อยู่หูอยู่ซ้ายใหญ่ไหม
ซอกเห็ดไปเรื่อยๆนะครับ ไปกันเรื่อยๆ ก็ได้เกือบซ้าแล้วนะครับซ้าเก่นน้อยนะครับวันนี้ อ่ามาตั้งใจจะมา เปิดเปิดห้องว่าอย่างไรมา เอ่อมาดูลายพอบ่ได้นะครับ สมาขวายอ่ะมาพอแรงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะได้ปิกบ้านกันทำละ เฮ็ดเหรอ
นี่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 
โอ้
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้
นี่เห็นดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
นี่
นี่เฮ็ดอย่างหมูเนี่ย
ไอ้ฮะเดี๋ยวถึงปึ้งมั้งเหรอ
เอาลองอ่ะ เดี๋ยวเป็นคนเท่าพร้อมกัน
เนี่ยมีแมงกินอยู่เนี่ย
อืม ลองอ่ะ
เอาหมดนี่ก็แม่นเนาะ
อืม
อย่างเดียวกันแล้วเนาะ
อืมเก็บมาเดี๋ยวให้คนเท่าพอ
บาย มาแบบมันมีความรู้
<laughs> โอ้บานหมดเว้ย
โอ้นี่ก็มี
ฮะ
นี่ก็มีนี่
เออเก็บเลยอันนี้บานเลยอ่ะโอ้ เรียบร้อยเน่าไปแล้วเนี่ย
ฮะอีกแล้ว
สามดอก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่ เอาตอนน้ำพริก
เอาอยู่อ่ะ กะเฮ็ดอย่างน่ะเฮ็ดลม
อืม เป็นลมนะ
กะ
เนี่ยเขาหมักอย่างเงี้ยพี่ตอนน้ำพริกอ่ะ
กะอ๋อ ได้อยู่
ปะโถสาบแม่น้ำพี่นี่ดมไหม ไม่ได้
อืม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  อืมแม่นละ
ให้ลมให้ลม เนี่ยขอตอนน้ำพริกอีกนี่น้ำเน่าอีนี่
อ๋อ
นี่นี่
นะ
อืม
เพื่อล้างบดีแล้วมันว่ะ
ล้างมันพาไปดีเลย เนี่ยนะเจือนะ
โอ้เกือบ
ไข่ห่านไข่ห่านนี่ไข่ห่าน
เกือบย่ำ
นี่ไข่ห่านแต่ซึ่งปึ้งนี่นะ
อ๋อนี่ อ๋อนี่ไข่ห่านเบิ่นบอกไข่ห่านเนอะ
โอ้ย เห็ดลมเห็ดลมนี่เห็ดลม กินใช่เลยอะ
ไปต่อ โอ้โห โอ้โหลายนี่มาได้เนี่ย
เห็ดลมเห็ดลมเห็ดลม
ฮะ
เห็ดลมเห็ดลม
โอ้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 
นี่
อ๋อนี่ให้ลมเหรอ
เห็ดลมเห็ดลม
เอาเลย
โอ้โหอลังการงานสร้าง บานแล้วน่ะ ตอนน้ำพริก
อืม
นี่
แล้วมันนี่เลยเปลือกมันเหรอ
นี่เห็ดดอง
นี่มันดอง
นี่
โอ้โห
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
ไป มาแบบไม่มีความรู้
ไปต่อ อยู่แต่ ข้างๆกันเนี่ยตะกร้านี่ ออกมาค่อยนักนะครับ เดี๋ยวดูผลงาน นี่นะครับ
ไป
ถือว่าโอเคเนาะอืมได้อยู่ ส่วนมากจะเป็นเห็ดลมนะครับเห็ด อ่า ดอกปนท้องวันเห็ดอย่างกับไข่ห่าน ไข่ห่านยังบาหันเดือนนะครับ
เป็นงาน
ท่านผู้ชม แรงแล้วนะครับเดี๋ยว ก็จะต้องเดินทางพลิกบ้านกันละ โอ้ยเตียวขึ้นน้อยออกน้อย ได้เห็ดทอบเก่าตัวนะครับ
เห็ดทับเท่า
เห็ดทอบเท่า นี่นะครับเพื่อนก็ใส่ออกมาพอเนาะ อย่างได้ก็ ฝากติดตามช่องตัวนะครับช่องว่างก็ไปนะครับ วันนี้ก็มี โอกาสมาซ่องเฮ็ดนะครับเนอะฝากติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณชนะครับสวัสดีครับ